คืนแรกที่กลุ่มทหารชุดลาดตระเวนมาถึงชายแดนท่ามกลางความเงียบสงัดแห่งธรรมชาติภูเขาสูงและป่าทึบล้อมรอบพวกเขาทุกอย่างดูเหมือนจะสงบสุขเกินไปสำหรับพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดทางการทหารแต่หัวหน้าหน่วยจ่าเปรม รู้ดีว่าความสงบนี้เป็นเพียงแค่ภาพลวงตา คืนนี้ห้ามออกจากเขตที่กำหนดพวกเราจะพักที่นี่จนถึงเช้าจ่าเปรมสั่งเสียงแข็งขณะที่เขามองไปยังสมาชิกในกลุ่มที่ยืนฟังคำสั่งอย่างเงียบๆกลุ่มทหารทั้งหมดพยักหน้าแม้แต่ยุทธทหารใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นฝึกงานในหน่วยนี้ก็เช่นกันเขามองดูการเตรียมตัวตั้งแคมป์อย่างตั้งใจแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยคำถาม และความสงสัย ทำไมต้องอยู่แค่ในนี้ล่ะครับดูสิข้างนอกเงียบสงบดีออกยุทธพูดขึ้นเบาๆขณะที่มองไปยังป่าที่แผ่กว้างรอบตัว จ่าเปรมมองเขาด้วยสายตาแข็งกร้าวท่าทางจริงจังทุกคนต้องอยู่ในเขตนี้เข้าใจไหม พื้นที่นี้ไม่ปลอดภัยมีเหตุการณ์หลายครั้งที่ทหารหายตัวไปตอนออกจากเขตที่กำหนดคุณอยากเป็นคนถัดไปไหม ยุทธเงียบลงเขาพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจและเดินไปหาที่พักของเขาแต่นั่นก็ไม่ทำให้ความอยากรู้อยากเห็นในใจของเขาหายไปเขารู้สึกว่าคำสั่งของจ่าเปรมดูเกินไปหน่อยถ้าหากพื้นที่มันปลอดภัยจริงทำไมต้องกลัวการออกไปสำรวจ เวลาผ่านไปจนถึงกลางคืนขณะที่ทหารส่วนใหญ่หลับอยู่ในเต็นท์ของตัวเองยุทธยังคงตื่นอยู่เขาหยิบไฟฉายจากกระเป๋าและมองออกไปทางป่าสิ่งที่เขาเห็นในตอนแรกก็แค่ความมืดมิด ที่ไม่มีอะไรโดดเด่น แต่ความรู้สึกบางอย่างกลับทวีคูณในใจของเขา แค่แอบไปสำรวจนิดเดียวคงไม่เป็นอะไรหรอกยุทธบอกกับตัวเองเบาๆขณะที่เขาค่อยๆลุกขึ้นจากที่นอนเดินไปทางป่าอย่างเงียบๆไฟฉายในมือของเขาส่องสว่างไปตามทางที่รกทึบแต่ไม่มีสิ่งใดดูน่าสนใจหรือผิดปกติความรู้สึกของเขากลับยิ่งตึงเครียดมากขึ้น เรื่อยๆทุกๆก้าวที่เขาก้าวไปเขารู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเฝ้ามองเขาจากที่ไกลๆทันใดนั้นไฟฉายของเขาก็เริ่มกระพริบและแสงรอบตัวเขาก็เริ่มลดลงอย่างรวดเร็วยุทธรู้สึกเหมือนแสงไฟที่เขากำลังถืออยู่ถูกดึงดูด ไปยังบางสิ่งที่อยู่ในความมืดในระหว่างที่เขาหันไปมองข้างหลังป่าสูงที่อยู่ข้างๆก็เหมือนจะเริ่มเคลื่อนไหวด้วยตัวมันเองเสียงลมกรรโชกมาแรงจนเขารู้สึกหนาว แค่ลมยุทธพยายามกล่อมตัวเองไม่อยากให้ความกลัวเริ่มครอบงำแต่ทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงก้าวเท้าบางอย่าง มันไม่ใช่เสียงของเขาเสียงก้าวเท้าที่เบาและแปลกประหลาดเหมือนมีใครบางคนเดินตามเขามา เขาหันไปมองด้วยความตกใจแต่สิ่งที่เขาเห็นก็เป็นแค่ความมืดที่ขยับตัวไปในความมืดอีกครั้ง ใครยุทธโกนออกไปในความมืดแต่ไม่มีเสียงตอบกลับสิ่งที่ตามมาคือความเงียบที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้นเขาก้มมองไฟฉายในมือพบว่ามันกำลังจะดับลงในไม่ช้า เขารีบวิ่งกลับไปที่แคมป์แต่ขณะที่วิ่งไปนั้นเสียงเท้าที่ตามมาก็ยังดังอยู่เหมือนมันจะไล่ตามเขาไม่หยุด ยิ่งวิ่งยิ่งรู้สึกเหมือนกำลังถูกบางสิ่งจับตามองและยิ่งทำให้ความกลัวในใจของเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆยุทธหอบหายใจแรงเมื่อกลับมาถึงที่แคมป์เสียงก้าวเท้าที่ไล่ตามยังคงดังในหัวของเขาไม่หยุดเขาเข้าไปในเต็นท์อย่างรวดเร็วปิดไฟฉาย และนั่งลงบนพื้นด้วยมือที่สั่นเขาพยายามสงบสติอารมณ์แต่หัวใจของเขายังคงเต้นรัว แค่ความกลัวจากการเดินกลางคืนเองยุทธบอกตัวเอง แต่ในใจเขากลับรู้ดีว่าไม่ใช่แค่ความกลัวธรรมดาเขารู้สึกถึงบางสิ่ง ที่ไม่สามารถอธิบายได้กำลังติดตามเขามา เขาลองข่มตาลงเพื่อหลับแต่ทุกครั้งที่เขาหลับตาเขากลับเห็นภาพเงาเคลื่อนไหว ในป่าความมืดที่เหมือนจะมีชีวิตแทบไม่สามารถหลับได้ในคืนนั้น เช้าวันรุ่งขึ้นความรู้สึกแปลกประหลาดยังคงไม่หายไปยุทธตื่นขึ้นมาและออกจากเต็นท์เขาเห็นสมาชิก ในกลุ่มส่วนใหญ่กำลังเตรียมตัวออกลาดตระเวนเขาตัดสินใจไปพบกับจ่าเปรมเพื่อถามเรื่องที่เขาเจอเมื่อคืน จ่าเปรมครับเมื่อคืนผมเห็นอะไรบางอย่างในป่ายุทธพูดด้วยน้ำเสียงสั่นๆจ่าเปรมหันมามองด้วยสายตาที่ไม่ค่อยเป็นมิตรเห็นอะไร มีเสียงก้าวเท้าตามผมมาในป่าผมคิดว่าอาจจะเป็นสัตว์แต่ผมรู้สึกเหมือนมันตามมาเหมือนคน ยุทธพยายามเล่าออกไปให้ชัดเจน จ่าเปรมมองเขานิ่งๆก่อนจะพูดเสียงต่ำ มันเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนต้องระวัง ไม่ใช่แค่สัตว์ป่ามีบางสิ่งในพื้นที่นี้ที่คุณไม่เข้าใจพื้นที่นี้เคยเป็นสมรภูมิรบมาแล้ว และมันไม่ใช่ที่สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจการอยู่ร่วมกับสิ่งที่ตายไปแล้ว ยุทธยังคงรู้สึกไม่แน่ใจแต่พยายามจะทำให้ตัวเองสงบแล้วผมควรทำยังไงครับ อยู่ในเขตที่กำหนดห้ามออกไปเด็ดขาดจ่าเปรมตอบด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นก่อนที่จะเดินไปให้คำสั่งกับทหารคนอื่นๆช่วงบ่ายกลุ่มทหารออกลาดตระเวนตามปกติแต่ยุทธกลับรู้สึกว่า ทุกๆก้าวที่เขาก้าวไปมันไม่เหมือนเดิมความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังเฝ้ามองจากที่ไกลๆมันยิ่งชัดเจนขึ้น ขณะที่เขากำลังเดินอยู่ในป่าเขาก็ได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวจากด้านหลังอีกครั้งเสียงนั้น เหมือนจะอยู่ข้างๆเขามันค่อยๆเคลื่อนตัวตามร่องทางที่เขาเดินไป ใคร ยุทธหันไปถามเสียงแข็งแต่สิ่งที่เขาเห็นก็แค่เงามืดที่หายไปในความมืดมิดอีกครั้งเขาไม่แน่ใจว่า เขาเห็นอะไรแต่เขาเริ่มรู้สึกถึงความเย็นเยือกที่เริ่มเข้ามาจับจ้อง ขณะที่กลุ่มทหารเดินไปข้างหน้ายุทธไม่สามารถละสายตาจากป่าได้เขาเริ่มมองเห็นเงาบางอย่างที่เคลื่อนไหวอยู่ตรงขอบเขตของสายตาเป็นเงาเล็กๆที่เหมือนจะเลื่อนตัวไปมาในความมืด แค่แสงเงาในป่าที่สะท้อนกับแสงแดดยุทธพยายามจะปลอบใจตัวเองแต่เสียงลมที่พัดผ่าน ก็ทำให้เขาสงสัยว่ามันจะเป็นแค่ความบังเอิญหรือมีบางสิ่งจริงๆที่อยู่ในป่าคอยตามเขามา เมื่อกลับมาถึงแคมป์ในตอนเย็นกลุ่มทหาร ต้องเตรียมตัวพักค้างคืนอีกครั้งความรู้สึกกลัวที่เขามีเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่เขาก็พยายามฝืนกลบมันไป ค่ำคืนนี้มืดมากกว่าปกติเมื่อทุกคนต่างเข้าไปพักผ่อนในเต็นท์ของตนเองยุทธยังคงนอนไม่หลับเขาได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากทางข้างๆบางครั้งเป็นเสียงดังชัดเจนบางครั้งเบาๆเหมือนคนเดินอยู่ใกล้ๆแต่เมื่อเขาเปิดไฟฉายมาดูก็ไม่พบอะไรเลย ความกลัวคืบคลานเข้ามาในหัวใจของยุทธอีกครั้งแต่คราวนี้เขารู้สึกว่า เงามืดที่ตามมาในป่านั้นมันเริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้นทุกที ยุทธตื่นขึ้นมาในยามเช้าด้วยอาการง่วงนอนและรู้สึกอ่อนล้าแม้ว่าเขาจะพยายามบอกตัวเองว่าเป็นเพียงแค่ความกลัวจากการเดินทางในป่ากลางคืนแต่มันกลับไม่ง่ายอย่างนั้นความรู้สึกที่เขาถูกบางสิ่งเฝ้าตามมานั้นยังคงฝังลึกในใจ เขาลุกจากเต็นท์และไปที่โต๊ะอาหารที่ตั้งอยู่กลางแคมป์ทหารคนอื่นๆ กำลังทานอาหารกันอย่างเงียบๆไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์เมื่อคืนพวกเขาดูเหมือนจะทำใจได้แต่สำหรับยุทธมันยังคงวงเวียนอยู่ในความคิดของเขา คิดว่าเมื่อคืนเป็นแค่ความกลัวใช่ไหมเพื่อนร่วมหน่วยชื่อนายพล ถามขึ้นมาเขามองไปที่ยุทธที่นั่งเงียบอยู่ ผมไม่แน่ใจครับ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเหมือนมีใครเดินตามมายุทธตอบเสียงต่ำนายพลขอมวดคิ้วแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรเขาแค่ยิ้มบางๆและหันไปทานข้าวต่อแต่ยุทธรู้สึกว่ามีบางสิ่ง ในท่าทางของนายพลที่บ่งบอกว่าเขารู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น ระหว่างการลาดตระเวนในวันนี้ยุทธพยายามจะมีสมาธิ ในการทำหน้าที่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในป่ากลางคืนนั้นกลับไม่หายไปมันเหมือนจะมีบางงอสิ่งที่มองเขาจากมุมมืดของป่ามันเป็นความรู้สึกที่ไม่อาจอธิบายได้เขาเคยคิดว่าความกลัวนั้นเป็นเพียงแค่จินตนาการแต่ตอนนี้เขารู้ว่ามันไม่ใช่ ขณะที่เขากำลังเดินอยู่ในป่าลึกจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงก้าวเท้าเบาๆดังมาจากข้างหลังเขาหยุดเดินและหันหลังไปแต่เมื่อหันกลับไปเขาก็เห็นแค่ความมืดที่โอบล้อมรอบตัว ใครยุทธตะโกนเสียงดังแต่ไม่มีคำตอบ กลุ่มทหารที่เดินตามหลังมาหยุดลงเมื่อเห็นท่าทีของเขา ยุทธเจออะไรหรือเปล่าจ่าเปรมถามอย่างเคร่งเครียด ยุทธมองไปที่จ่าเปรมแล้วตอบ ไม่มีอะไรครับ แค่คิดไปเอง เขาพยายามจะกลบเกลื่อนความกลัวในใจแต่ในลึกๆเขารู้ดีว่ามันไม่ใช่แค่การคิดไปเอง พวกเขายังคงเดินต่อไปจนถึงจุดหมายกลับมาที่แคมป์ในตอนเย็นแต่บางอย่างเปลี่ยนไปบรรยากาศ ในค่ายเริ่มอึมครึมเหมือนมีบางสิ่ง ที่ไม่เห็นแต่คอยแอบตามมาจากมุมมืดสมาชิก ในกลุ่มต่างรู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นแม้จะไม่มีใครพูดออกมาแต่ทุกคนต่างหลีกเลี่ยงการมองหน้ากันและกัน ในตอนกลางคืนเมื่อทุกคนกำลังนอนหลับอยู่ในเต็นท์ของตัวเองยุทธรู้สึกเหมือนว่า เขายังไม่ได้ปล่อยวางเรื่องที่เกิดขึ้นในป่าเขาหลับตาและพยายามหาความสงบแต่แล้ว ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงแค่ก้าวเดียวแต่เป็นเสียงฝีเท้าที่ดังมาเป็นระยะระยะเหมือนมีคนเดินรอบๆแคมป์ ยุทธพยายามนอนกลั้นใจแต่เขารู้สึกเหมือนบางสิ่ง กำลังลอบมองเขาจากภายนอกเขาลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและวิ่งไปหาจ่าเปรมที่อยู่ในเต็นท์ จ่าเปรมครับผมได้ยินเสียงฝีเท้ายุทธพยายามกลั้นเสียงหอบ จ่าเปรมมองเขาด้วยสายตาที่ไม่มีความสงสาร รู้ไหมว่าผมเคยเตือนคุณแล้วพื้นที่นี้ไม่ได้เป็นที่ปลอดภัยและมันมีสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นได้ตามธรรมชาติ หากคุณไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ผมไม่รู้จะพูดยังไง แล้วเราไม่ควรทำอะไรหรือครับยุทธถามด้วยน้ำเสียงร้อนรน จ่าเปรมถอนหายใจ เราต้องรอจนกว่าจะออกจากพื้นที่นี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่สิ่งที่คุณจะเข้าใจในตอนนี้ คืนนี้มีความเงียบกดดันทุกคนในค่ายและแม้ว่ายุทธจะพยายามหลับไปในความมืดแต่เขากลับรู้สึกถึงบางสิ่งที่ยืนอยู่ข้างๆเต็นท์ของเขามันเหมือนมีใครยืนมองเขาอยู่ข้างในความมืดไม่มีเสียงไม่มีภาพแต่เขากลับรู้สึกถึงการมีอยู่ของมัน เมื่อแสงแรกของวันเริ่มปรากฏยุทธตัดสินใจว่าเขาจะไม่ยอมให้ความกลัวเข้าครอบงำเขาอีกต่อไปแต่คำถามหนึ่ง ยังวงเวียนอยู่ในใจเขาว่าสิ่งที่ตามเขามานั้นมันคืออะไร หลังจากค่ำคืนที่ทุกคนในแคมป์ต่างพยายามหลับตาอย่างไม่สงบจ่าเปรมเรียกประชุมทหารในเช้าวันใหม่ กลุ่มทหารยืนรายล้อมอยู่กลางแคมป์แสงแดดอ่อนๆลอดผ่านต้นไม้สูงสาดลงบนพื้นดิน ที่มีความชื้นจากฝนเมื่อคืนนี้ ฟังให้ดีจ่าเปรมเริ่มพูดน้ำเสียงของเขาจริงจังคืนนี้เราจะไม่ทำการลาดตระเวนเพิ่มเติมทุกคนจะต้องอยู่ในเขตที่กำหนดตามคำสั่ง แต่นี่มัน อะไรนะครับ ยุทธถามออกมา เขารู้สึกเหมือนทุกอย่างเริ่มเป็นเรื่องที่น่าสงสัยมากขึ้นทุกที จ่าเปรมหันมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่เขาไม่สามารถเข้าใจได้ มันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถอธิบายได้ทุกคนต้องทำตามคำสั่ง ไม่มีข้อยกเว้น แต่แล้วในขณะที่ทุกคนเริ่มจะกลับไปที่งานของตัวเองมีทหารคนหนึ่งชื่อ เสือ ซึ่งเคยประจำการในพื้นที่ชายแดนนี้มานานเขาเดินเข้ามาหาจ่าเปรมแล้วกระซิบอะไรบางอย่าง จ่าครับผมคิดว่าถึงเวลาที่เราจะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว เสือพูดเสียงเบาแต่ทุกคนในแคมป์เงียบลงทันที คุณหมายถึงอะไรจ่าเปรมถามพร้อมกับมองไปที่ทุกคนในกลุ่ม เสือพยักหน้ามันถึงเวลาที่เราจะต้องบอกพวกเขาแล้วครับ เรื่องที่เคยเกิดขึ้นในพื้นที่นี้ เสือหันไปมองทหารคนอื่นๆอย่างระมัดระวังก่อนที่จะเริ่มเล่า พื้นที่นี้ไม่เหมือนกับที่คุณคิดมันเคยเป็นสมรภูมิรบที่มีทหารจำนวนมากเสียชีวิต ในช่วงสงครามแต่มันไม่ใช่แค่ทหารที่ตกไปมีบางสิ่งที่ไม่เคยออกจากที่นี่เสือเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดต่อ เราเรียกมันว่าวิญญาณของสงครามพวกมันไม่ยอมตาย ทุกคนต่างเงียบขรึมยุทธรู้สึกเหมือนหัวใจของเขากำลังจะหลุดออกจากอก ทำไมไม่เคยมีใครบอกเรายุทธถามเสียงเบา เสือหันมามองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวเพราะทุกคนที่มารู้เรื่องนี้จะต้องเผชิญหน้ากับมัน พวกมันจะไม่ปล่อยให้คุณหนีไปง่ายๆท่ามกลางการเงียบที่เต็มไปด้วยความตึงเครียดเสือเริ่มเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต หลายปีก่อนทหารที่เคยประจำการในที่นี้บางคนเล่าให้ฟังว่าพวกเขาเคยได้ยินเสียงการประทัดที่ไม่มีวันจบสิ้นมันเหมือนกับเสียงปืนและเสียงคร่ำครวญจากทหารที่ถูกฆ่า แต่เมื่อพวกเขาลองเข้าไปสำรวจพวกเขาก็พบแค่ความเงียบและความมืดที่รอบๆนั้นไม่มีใคร เสือหยุดพูดและมองไปรอบๆมันไม่ใช่แค่เสียง มันคือความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้คุณไม่สามารถหายใจได้ ยุทธเริ่มรู้สึกหนาวขึ้นมาในอกเขาหมุนตัวไปมองไปรอบๆค่ายทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือน จะปกติแต่บางสิ่ง ในความมืดกลับทำให้เขารู้สึกเหมือนมีสายตาที่จับจ้องอยู่ที่เขา แล้วเราจะทำยังไงยุทธถามเสียงสั่น เสือมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความกังวล ไม่มีทางเลือก เราต้องอยู่ในเขตนี้จนกว่าเราจะออกจากที่นี่ไป เขาหยุดพูดและหันไปมองจ่าเปรมแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่ตามเราอยู่นั้นมันไม่เคยจากไปมันรู้จักเราและมันคอยเฝ้าดูทุกการเคลื่อนไหว เสียงลมเริ่มพัดผ่านจากทิศทางที่ไม่สามารถบอกได้ทุกคนในค่ายยังคงนิ่งราวกับว่าความกลัวจากคำพูดของเสือได้ฝังลึกลงไปในจิตใจของทุกคน คืนนี้เราจะต้องอยู่ในเขตที่ปลอดภัยห้ามออกไปจากแคมป์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามจ่าเปรมสั่งเสียงแข็ง แต่คำสั่งนั้นกลับไม่สามารถทำให้ความกลัวของยุทธและทหารคนอื่นๆหายไปได้ทุกคนยังคงรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดข้างนอกแคมป์ และคืนนี้จะเป็นคืนที่พวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่มาจากความมืดนั้น คืนที่แสงเงียบสงัดมาเยือนอีกครั้งค่ายทหารที่ตั้งอยู่กลางป่าเริ่มตกอยู่ในความมืดมิดเสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ ก็ดูเหมือน จะกลบเสียงใดๆที่อาจเกิดขึ้นในบรรยากาศที่อึมครึมนี้ทุกคนรู้ดีว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่หลบซ่อนอยู่ในความมืด ยุทธนั่งอยู่ในเต็นท์ของเขาสายตาของเขาจับจ้องไปที่ทางเข้าด้วยความรู้สึกกังวลใจของเขายังคงเต็มไปด้วยคำถามไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ว่ามันคืออะไรและทำไมมัน ถึงตามพวกเขามาตลอดหลายคืนที่ผ่านมา เสียงฝีเท้าดังขึ้นอีกครั้งจากข้างนอกเต็นท์ยุทธสะดุ้งขึ้นมาแต่เขาก็ไม่กล้าที่จะไปดูเขาไม่อยากเผชิญกับบางสิ่ง ที่ไม่สามารถเห็นได้เสียงนั้นค่อยๆหยุดลงแต่ทุกคนในค่ายต่างรู้ดีว่ามันไม่ได้หมายความว่าอันตรายได้ผ่านพ้นไปแล้ว ในขณะที่ทุกคนพยายามทำตัวให้สงบจ่าเปรมก็กระซิบให้ทหารทุกคนอยู่ในความเงียบอย่าทำอะไรที่ผิดปกติห้ามเคลื่อนไหวมากเกินไป ยุทธรู้สึกเหมือนมีสิ่งที่คอยจ้องมองอยู่ทุกทิศทางเขามองไปที่ทหารคนอื่นๆที่นั่งในท่ามกลางความมืดพวกเขาดูเหมือน จะมีความกลัวอยู่ในแววตาแต่ก็ไม่มีใครพูดอะไรออกมาจากเปรมยืนอยู่ห่างๆจากทุกคนเขาเหมือนกำลังเฝ้าระวังบางสิ่ง ที่ไม่เห็นด้วยตา จู่ๆเสียงกระซิบดังมาจากมุมหนึ่งของค่ายเสียงของทหารคนหนึ่งถามขึ้นจ่าครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นคืนนี้ จ่าเปรมหันไปมองเขาด้วยแววตาที่ดุและหนักแน่น คืนนี้เราจะได้รู้กัน ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นมาจากทิศทางหนึ่งในป่าทุกคนสะดุ้งตามเสียงปืนที่ดังอย่างไม่คาดคิดจ่าเปรมพุ่งตัวไปที่หน้าค่าย พร้อมสัญญาณให้ทุกคนเตรียมตัวระหว่างที่ทหารทั้งหลายกำลังรวบรวมตัวเอง และเตรียมอาวุธท่ามกลางความตึงเครียดยุทธได้ยินเสียงแปลกๆคำรามที่ดังขึ้นมาจากป่ามันไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่าแต่มันเป็นเสียงที่เหมือนจะมาจากคน มันอยู่ในป่ายุทธพูดเสียงสั่นมันอยู่ใกล้ๆนี่เอง จ่าเปรมหันมามองเขาฟังให้ดีเราต้องอยู่ในที่ที่เรากำหนดถ้าออกไปมันจะตามเราไป ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านข้างของค่ายเสียงคร่ำครวญดังขึ้น เรื่อยๆใกล้เข้ามาทุกคนต่างตั้งท่าระวังในความมืดนั้นสิ่งที่ไม่สามารถเห็นได้เริ่มก่อให้เกิดความหวาดกลัวมากขึ้นยุทธรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่อยู่ตรงข้างๆตัวเขาแม้จะไม่มีอะไรปรากฏให้เห็น แล้วเสียงก้าวเท้าดังกระทบพื้นใบไม้ก็เริ่มดังขึ้นทีละก้าวทีละก้าวมันใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า ไม่ใช่สัตว์ เสือทหารคนหนึ่งกระซิบออกมา มันคือพวกวิญญาณของทหารที่ตายไปแล้ว จ่าเปรมพยักหน้า พวกมันไม่ยอมให้เราออกจากที่นี่เราต้องยืนหยัด ทันใดนั้นเงามืดขนาดใหญ่เคลื่อนไหวเข้ามาจากด้านข้างของค่ายมันค่อยๆปรากฏตัวออกมาในความมืดสิ่งที่ปรากฏนั้น ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตแต่มันดูเหมือนจะเป็นบางสิ่ง ที่มีรูปร่างคล้ายกับทหารในชุดเกราะของสงครามโลกครั้งที่สองมันยืนอยู่ในความมืดข้างๆพวกเขาใบหน้าของมันไม่สามารถเห็นได้ชัดเจนแต่สายตาที่มันจ้องมองมานั้นเต็มไปด้วยความเครียดแค้น ทุกคนในค่ายกลืนน้ำลายลงอย่างยากเย็นเหมือนจะไม่มีทางหนีออกจากที่นี่ได้แล้ว พวกมันมาแล้วเสือพูดเสียงเบา ในความมืดนั้นทหารทุกคนเริ่มกระชับอาวุธแน่นขึ้นบางคนเริ่มสั่นสถานแต่จ่าเปรมยังคงยืนอยู่ตรงกลางด้วยท่าทางมั่นคง ทุกคนจับกลุ่มกันไว้อย่าแยกจากกัน ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นรอบค่ายพร้อมกับเสียงคร่ำครวญของทหารที่ตายไปแล้วทุกคนรู้ดีว่าตอนนี้พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่มาจากอีกโลกหนึ่งความกลัวที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังนั้น เริ่มเข้าครอบงำจนทุกคนแทบจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ ในที่สุดสิ่งนั้นก็ปรากฏตัวออกมาชัดเจน เงาทหารในชุดเกราะเก่าที่หายใจรวยรินในความมืดจ้องมองพวกเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง มันคือคำสาปของที่นี่จ่าเปรมกระซิบ เราต้องหาทางออกก่อนที่มันจะฆ่าพวกเรา แต่มันดูเหมือนจะสายเกินไปแล้ว